วันนี้วันที่30ธันวาคม วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสิ้นปี มะรืนนี้ก็เป็นวันรับปีใหม่ของพวกเรา วันที่1มกราคม เพราะนั้นการที่พวกเราได้มีโอกาสรักษาชีวิต รักษาสุขภาพของเรามาจนถึง วันปีใหม่อย่างนี้ก็นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นโชคดีของเราอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงชีวิตของพวกเรา ในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้ วันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันสิ้นปี แล้วก็จะเป็นวันรับปีใหม่พร้อม ในเวลาเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ เราจะมีการเจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ข้ามปีกัน ในวันพรุ่งนี้วันที่31ธันวาคม เวลาทุ่มหนึ่ง เราก็จะมีการลงศาลามาสวดมนต์ไหว้พระ มาฟังเทศน์ฟังธรรม มาปฏิบัติ อบรมจิตอบรมใจของเรา เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่า ที่จะหมดไปจากชีวิตของพวกเรา แล้วก็เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงเรา ในเวลา 24 น.เป็นวันเริ่มต้นของวันที่1มกราคมเป็นวันปีใหม่ เราก็จะได้ สวด ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและมหาสมัยสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเรา อย่างยิ่งต่อไปในปีตลอดปีใหม่ที่จะมาเข้ามาถึงชีวิตของพวกเรา เพราะนับตั้งแต่ ในสมัยพุทธกาล หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้ว เริ่มต้นที่จะมี พระสงฆ์อุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ก็ด้วยการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เมื่อพระองค์ได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจบลง ก็ปรากฏว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม คือสำเร็จเป็นพระโสดาบัน ก็ได้รับการอุปสมบทกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นในประเพณีของพวกเราชาวพุทธ สืบเนื่องต่อมา ตั้งแต่โบราณโบราณจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ สิ่งใดก็ตามที่เราจะต้อนรับ สิ่งใหม่ๆเราจะต้อนรับสิ่งใหม่ด้วย การสวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เช่นว่าเรามีบ้านใหม่เราทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เรารับบ้านใหม่ของเราเราก็สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรือฉลองสิ่งใดใหม่ๆก็ตามเถอะ ก็เป็นที่นิยมกันที่ว่าสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกัน แม้ ทำบุญอายุเราได้อายุขึ้นมาใหม่ คือเพิ่มขึ้นมาอีกปีหนึ่งเราก็ต้อนรับ อายุของเราด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพราะฉะนั้นปีใหม่ก็เช่นกัน ปีใหม่เราจะรับปีใหม่ด้วยธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและมหาสมัย เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเรา ในวันพรุ่งนี้เวลาทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญคณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ของวัดป่าบ้านตาดและชาวพุทธทั่วไป ได้มาร่วมกัน เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีในวันพรุ่งนี้คือวันที่31ธันวาคม นับตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนเราก็จะสวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและมหาสมัย แล้วก็เป็นอันว่ารับปีใหม่แล้วก็เป็นอันว่า เวลาได้การเวลาพอประมาณเราก็จะยุติ ก็คงจะยุติประมาณ เที่ยงคืนกว่าหรือตีหนึ่งประมาณนั้นแหละเป็นการรับปีใหม่ ถ้าท่านใด ไม่ติดภาระจนเกินไปสามารถปล่อยวางภาระหรือธุระเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราเพื่อรับปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงชีวิตของพวกเราสืบต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญด้วยกันทุกท่านทุกคนและในวันที่หนึ่งคือวันปีใหม่ เราก็จะเริ่มชีวิตปีใหม่ของเราด้วยบุญด้วยกุศลของเราด้วยการใส่บาตรถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสงฆ์ในวัดป่าบ้านตาดเราคือใส่บาตรที่หน้าวัด <coughs> ที่หน้าวัดในวันที่1มกราคม ในวันที่1มกราคม คณะสงฆ์จะได้รับบิณฑบาตหน้าวัดด้วยแหละตั้งแต่ป้อมตำรวจเข้ามานั่นแหละเข้ามาจนกระทั่งถึงเข้ามาในวัดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในวันที่1เราเริ่มต้น ปีใหม่ด้วยการได้ บำเพ็ญสิ่งอันเป็นบุญมีกุศลของเรา <coughs> นับตั้งแต่ เริ่มของวันปีใหม่ขึ้นมาเราก็มีการเจริญพุทธมนต์กัน แล้วพอสว่างมา เริ่มชีวิต <coughs> ของวันปีใหม่ เราก็พากันใส่บาตร ถือว่าจะเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่ง แม้ในมงคลสูตร38ประการ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ในมงคลในหนึ่งว่า บุพเบกตบุญญาตาเอตัมมังกรุมุตตมัง การได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีโอกาสได้ในการสั่งสมบุญไว้ ในปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเรานั้นก็นับว่ายิ่งเป็นสิริมงคลอย่างมหาศาลเพราะโอกาสที่พวกเราสามารถรักษาชีวิต รักษาสุขภาพ ของเราซึ่งเป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยาก แต่เราก็สามารถรักษามาถึงวันส่งท้ายปีและต้อนรับปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของเราเราก็บำเพ็ญสิ่งอันเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคล ในชีวิตของพวกเราเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปชีวิตของพวกเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญและในปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเรานั้น เราก็ควรที่จะ ใช้ชีวิตของพวกเราให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ให้เป็นแก่นสารสาระขึ้นมา เพราะชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่าก็เพราะการกระทำของพวกเราเองการกระทำสิ่งใดก็ตามที่มีคุณค่าเป็นแก่นสารสาระมีคุณมีประโยชน์ต่อตนเองและต่อบุคคลผู้อื่นนั่นแหละเป็นการสร้างคุณค่าขึ้นมาในชีวิตของตนเองแต่ถ้าหากการได้ชีวิตของพวกเรามานับตั้งแต่วันเกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงสิ้นสุดของชีวิต เราไม่เคยได้กระทำคุณงามความดีไม่เคยได้บำเพ็ญสิ่งอันเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตนและต่อผู้อื่นเลยมีแต่การเที่ยวเที่ยวเล่นเล่นหาแต่ความเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลงไปในรูปเสียงกลิ่นรสคือเพลิดเพลินไปในกามคุณทั้งหลายซึ่งมันมีอยู่เกินกาจเกินกลอยู่ บนโลกนี้อย่างไม่ได้อดไม่ได้อยากแต่อันนั้นแหละมันสร้างความมัวเมาสร้างความมืดบอดขึ้นมา ให้แก่จิตแก่ใจของเรายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป มนุษย์ปุถุชนเราเนี่ยกิเลสที่ มีอยู่ที่ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของพวกเรานั่นน่ะแม้ไม่มีสิ่งที่มาเสริมมัน มันก็ยังคอยจะขบกัดคอยจะเหยียบย่ำคอยที่จะทำลายตัวของเราเองอยู่ล่ำไปแล้วยิ่งไปเราไปขวนขวายแสวงหาสิ่งที่มาเสริมกำลังให้แก่กิเลสทั้งหลายภายในจิตในใจของเราด้วยการเสพสิ่งมึนเมาทั้งหลายด้วยการเสพแต่อบายมุขทั้งหลายมันล้วนแต่นำชีวิตของเราไปในทางต่ำซึ่งพระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้แล้วอบายมุขก็คือทางแห่งความฉิบหายนั่นเองก็เมื่อเรากดถ่วงชีวิตของเราให้ตกต่ำลงไปตกต่ำลงไปแล้วเราจะหาความสุขมาได้จากไหนเราทั้งที่เราปรารถนาต้องการความสุขแต่เราก็มีแต่กดถ่วงเหยียบย่ำชักจูงชีวิตเราลงไปในทางต่ำอยู่เสมอเพราะฉะนั้นชีวิตนั้นก็มีแต่ความเศร้าหมองเดือดร้อนตลอดไปอย่างแน่นอนแต่พวกเรา ล้วนแต่เป็นชาวพุทธเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธอันนี้ก็นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของเราอย่างยิ่งและเราก็ยังมีพื้นฐานแห่งความศรัทธาในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือและเราก็ยังได้ข้ออรรถข้อธรรมจากครูบาอาจารย์ มากมายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสอันนี้ให้ผ่านพ้นไปโดยเราไม่ได้รับคุณได้รับประโยชน์ในความเป็นชาวพุทธในความมีความศรัทธาและมีได้ข้ออรรถข้อธรรมจากครูบาอาจารย์เลยเราก็ควรเอาสิ่งที่พวกเราได้โอกาสนี่แหละอันเป็นความประเสริฐอย่างยิ่งมาต่อยอด เพิ่มพูนบุญกุศลขึ้นไปเพิ่มพูนบุญบารมีขึ้นไปด้วยการน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นในปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราให้เป็นปีแห่งมงคลเป็นปีแห่งการปฏิบัติธรรมของพวกเราให้พากันมีข้อวัดมีข้อปฏิบัติอยู่บนเส้นทางแห่งธรรมคือรู้จักการสวดมนต์ไหว้พระรู้จักการนั่งภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยคำบริกรรมพุทโธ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 อยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดไปแล้วเชื่อเถอะว่าปีใหม่ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเรานี้จะเป็นปีแห่งมงคลจะเป็นปีแห่งความสุขความเจริญของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเมื่อพวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วการประพฤติปฏิบัติของพวกเรานั้นไม่มีคำว่าโมฆะล้วนแต่จะนำเอาชีวิตของพวกเราให้เป็นชีวิตที่ทรงคุณค่าเป็นชีวิตที่มีคุณค่าเพราะว่ามีเป็นชีวิตที่มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคน เอาหน้ารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตภวัตวันตารา สุขี เต คายโยโก ภาวะอภิวันทนาเสีย สนิจังวุธาปจา จ ตารโอ ธรรม วันทันติ โยวานโน โสขัง ปารัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสทิทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจา โภคังโวทิจยาสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตาสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆา ภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต อ้าวพานจัดอาหารทานเด้อจัดอาหารทานกันดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อนดูแลช่วยเหลือกันไป มีอะไรก็แบ่งปันกันไปเด้อ ทานอาหารซะก่อน